สวัสดีครับ ผมวสันต์สร้างศิลป์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดแต่งภาพง่ายๆ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำกระต่ายกับเต่ากันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะหาภาพกระต่ายกับเต่ามาก่อนนะครับ มาแล้วเราก็จะทำการตัด เราจะตัดด้วยมีดคัตเตอร์ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปลอกลาย เราจะลอกลายด้วยปากกาเมจิก ภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้เราก็จะระบายสีสวยๆฝากเพื่อน แผ่นนี้เราก็จะเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไปนะครับ เพื่อนๆจะหันหน้าซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือจะเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีเขียว เปลี่ยนสีพื้นเป็นสีแดงได้เลยนะครับ แผ่นนี้ผมก็ระบายเสร็จแล้วนะครับ ระบายด้วยปากกาเมจิก เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรูปอะไร โปรดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ